ถามหน่อยวันนี้ใครเสียบใครครับที่มีการปล่อยภาพนายกอนุทินร่วมเฟรมกับเบนสมิธครับ
คืออย่างนี้นะเก่งเอาเรื่องภาพก่อนนะผมไม่พูดถึงตัวบุคคลเลยนะในภาพเนี่ยนะ
ครับ
ดูกันเองดูกันเองนะในภาพว่ามีใครบ้างนะ นะครับ
ครับ
ผมไม่ผมไม่ระบุตัวบุคคลนะแต่ว่าขอให้ดูกันเองกันแล้วกันคนที่ติดตามผมก็คงเห็นภาพกันหมดแล้วล่ะ นะครับก็ต้องให้ความเป็นธรรมคนในภาพเขาก่อนนะอันดับแรกนะ
อืม
นะครับผมเห็นพลเอกอยู่ท่านหนึ่งเนี่ย อดีตพลเอกอยู่ท่านเนี่ยหนุ่มหนุ่มมากเลย
ครับ
นะครับภาพภาพเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยเขายังหนุ่มอยู่นะ ผมก็ว่าภาพนี้ก็ต้องเป็นสิบปีอะ
เอ่อเขาบอกหลังรัฐประหารปีห้าเจ็ดช่วงนั้น
นะครับ เอออย่างอย่างที่เขาว่านั่นแหละผมก็ว่าประมาณนั้นแหละนะครับผมก็ภาพแกเนี่ยยังยังหนุ่มมากเลยนะ เพราะเราเห็นแกช่วงหลังสุดเนี่ยสองสามปีเนี่ยแกไปเยอะกว่านี้แล้วอะเอางี้ง่ายๆกันแล้วกัน
ครับ ครับ
นะครับก็ ภาพนี้เนี่ยนะไอ้ภาพกลุ่มนี้นะที่ปรากฏออกมาเนี่ยนะ จะเกิดที่เขาว่าอะไรอะไปตีกอล์ฟกันที่กัมพูชา
อืม
หรือว่าจะไปเจอกันที่สิงคโปร์
อ่ะเขาบอกแล้วสิงคโปร์ครับ
นะเก่งนะ หรือว่าจะไปงานเลี้ยงของไอ้หลักสูตร สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ครับ
นะครับอะไรก็แล้วแต่เหอะคือคือมันต้องเป็นภาพที่นานพอสมควรน่ะนะครับแล้วก็นานนานนานพอที่จะประเมินได้ว่าไอ้สแกมเมอร์เนี่ยหรือว่าคอลเซ็นเตอร์เนี่ยมันยังไม่ได้ ระบาดหนักขนาดนี้
ครับ
อันนี้อันนี้ส่วนตัวผมมองนะ
ครับ
นะครับแล้วก็คงรู้จักกันมานานแล้วอ่ะอย่างที่นายกอนุทินว่าแหละ
อืม
ก็รู้จักกันเจอกันหลายหนถูกไหมล่ะ
เขาบอกเจอกันประมาณหกหนเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนของเพื่อน
เออก็ เออก็เจอกันหลายหนตามภาษาใครอ่ะคนมีตัง คนมีตังเขาถึงกันนะเก่งนะ
ครับ
นะครับก็เขาก็คงเจอกันหลายหนแล้วล่ะนะครับเจอกันเนี่ยดูจากในภาพเนี่ยก็ ก็น่าจะก่อนที่มันจะมีไอ้พวก อะไรล่ะ call center scammer ระบาดในบ้านเราอ่ะ
อืม
อันนี้ผมประมาณอย่างนี้นะ
ครับ
นะครับ คิดว่าอย่างนั้นเนี่ยภาพเนี่ยผมดูแล้วเนี่ยโอ้โหก็เฉียดเฉียดสิบปีอ่ะถ้าปีห้าเจ็ดก็มันมันสิบปีกว่าแล้วนะสิบเอ็ดปีแล้วนะ
ครับ
พอดูพอดูท่านพลเอกเนี่ยหนุ่มมากเลยอ่ะ หนุ่มมากเลยเนี่ยดูนะดูจากภาพอ่ะนะ
ครับ
แล้วไปดูท่านอื่นๆกันแล้วกัน ตอนนี้มาปัจจุบันเลยดีกว่า นะครับ
เชิญ
เขาสนิทกันมา ปัจจุบันเนี่ยไอ้กลุ่มบุคคลในภาพเนี่ยนะมันมีตัวเป้งๆ คนมีตังค์อยู่สองคน จากที่เคยเขาเคยสนิทกันเนี่ย
ใครครับ ครับ
มีอยู่สองคน จากที่เคยกอดคอกอดเอวกันเนี่ยนะ คนแรก เสี่ยสอ
ครับ
เสี่ยสอนะสอเสือ คนที่สองนายเบน
อืม
มีตังค์ทั้งคู่ เมื่อก่อนสนิทสนมกอดคอกันเนี่ยแหละในพวกในภาพอะไรกันแล้วแต่กอดคอกอดเอวกันตอนนี้เห็นว่า เดินคนละทางแล้ว ก็มีปัญหาว่า เขาเรียกอะไรอ่ะจะมาแข่งกันรวยในในประเทศไทยเอาอย่างนี้ดีกว่า จะมายึดโครงการโน้นจะมาทำตรงโน้นตรงนี้ จะมาแข่งกันรวยอ่ะ อีกคนก็ไม่พอใจ เสี่ยสอก็ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่
อืม
ในบอนี่มีใครอยู่ข้างหลังอ่ะ ก็บอกว่ามีทอธงอยู่ข้างหลัง
อ่ะวันนี้ตัวย่อมาเยอะเลยนะถอธงอีก
เออทอธงทอธงก็บอกว่าเพิ่งทำพรรคการเมือง
ครับ
เพิ่งทำพรรคการเมืองไอ้ทอธงนี้ก็หวังจะได้เงินทุนจากไอ้ไอ้ในบอนี่แหละมาทำมาเล่นการเมืองมาทำพรรคการเมืองเองเก่ง
อืม ครับ
นะ เนี่ย ในเบนก็อยู่ในกลุ่มของทอธงนี่แหละ อยากจะ สนับสนุนพรรคการเมืองทำพรรคการเมือง นะครับเนี่ย บอใบไม้ก็อยู่กับทอธง ไอ้ส่วนเสี่ยสอเนี่ย
ครับ
กวนของเสี่ยสอมีใครอ่ะ มีมีอดีตสองปลัดกระทรวง อดีตสองปลัดกระทรวงกับอดีต กับ ปัจจุบันอดีตปลัดเอ่อกับปัจจุบันเป็นปลัดอีกคนหนึ่งรวมแล้วเป็นสามปลัดเขาเรียกว่าสามปลัด
ครับ
เออในสามปลัดเนี่ยมีอดีตปลัดอยู่สองคนแล้วก็ปัจจุบันยังเป็นปลัดอยู่อีกคน อยู่ในกวนของเสี่ยสอเขา นะครับ เรื่องของเรื่องเนี่ย เมื่อประมาณสักปลายเดือน ไม่ไม่ไม่ใช่ปลายเดือนละเดือนที่แล้วกันแล้วกันพฤศจิกาเนี่ย
ครับ
มันมีจดหมายร้องเรียนไปถึงนายกรัฐมนตรี นะครับมีจดหมายร้องเรียนไปถึงนายกรัฐมนตรีแฉความไม่ชอบมาพากลการทำงานทำการเนี่ย
นายกนายกอนุทินนี่นะ
ในปปงเก่ง
อ่ะเกิดอะไรขึ้น
เออก็เรื่องราวไม่ชอบมาพากลมาหลายปีแล้วแหละเรื่องการยึดทรัพย์อายัดทรัพย์ ยึดแล้วบางคดีก็เคลียร์กันได้อะไรประมาณเนี้ย
ครับ
เออคือคือพูดง่ายๆว่าโจมตีการทำงานของปปงว่างั้นเถอะ
อืม
ก็ส่งเรื่องไปถึงนายก ส่งเรื่องไปถึงนายก นะครับนายกรัฐมนตรีอนุทินปัจจุบันเนี่ย ก็ประมาณสักหน้ากระดาษครึ่ง ไล่พรรณนาว่ามีใครบ้างมี อดีตปลัดเกี่ยวข้องใครต่อใครต่างๆนานา ซึ่งแก๊งเนี้ยมันของเสี่ยสอเขาอยู่แล้วไง ก็ส่งไปถึงนายกไล่การทำงานของแฉความ ไม่ชอบมาพากลความไม่ถูกต้องความ ล้มเหลวประสิทธิประสิทธิภาพในการทำงานของปปง ไอ้กลุ่มทางเสี่ยสอเขาก็เพ่งเล็งว่าไอ้ทอธงเนี่ยแหละมันต้องอยู่เบื้องหลังเก่ง
อืม
เรื่องเบื้องหลังของจดหมายร้องเรียนไปถึงนายกเนี่ย
ครับ
เขาก็เพ่งเล็งไอ้ทอธงเนี่ยซึ่งเป็น กลุ่มกวนของในบอใบไม้เนี่ย
ครับ
เขาก็เพ่งเล็งทอธงว่าทอธงนี่แหละอยู่เบื้องหลังจดหมาย มันก็เลยเขาบอกว่ามันก็เลยเป็นที่มาของเมื่อวันเมื่อวานหรือวันซืนเนี่ย
ยึดทรัพย์
อายัด
อืม
ยึดทรัพย์ซะเลย
ครับ
กี่คนแหละ คนจีนบ้าง ในบอบ้าง
ครับ
หมื่นกว่าล้าน หมื่นกว่าล้าน
อ่ะใช่
คือซัดกันไปซัดกันมา สุดท้าย ก็บอกว่าภาพไอ้ที่ออกมาเมื่อวานเนี่ย ก็อาจจะเกี่ยวข้องกับกลุ่มกวนของในในบอใบไม้กับ ทอธง
สวนกลับซะเลย
เข้าใจ เออเข้าใจไหมดูภาพนะ
สวนกลับซะเลย
เออ ในขณะที่ไอ้สองฝ่ายเนี่ยในบอใบไม้กับเสี่ยสอเสือเนี่ย ซัดกันเนี่ย เห็นภาพแล้วนะเก่งนะว่าใครอยู่ฝั่งไหนฝั่งไหนนะ
ครับเดี๋ยวต้องให้สตางค์สรุปอีกทีนึงครับอาเชิญเล่าก่อนครับ
เออเห็นเห็นภาพแล้วนะว่าใครอยู่ฝั่งไหน เอาว่าเสี่ยสอเนี่ยเขามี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 กลุ่มปลัดอยู่สามคนแล้วก็เครือข่ายในปปงเข้ากันแล้วกัน
ครับ
ส่วนส่วนในบอนี่มีทอธง ทำพรรคการเมืองอยู่ก็ซัดกันไปซัดกันมา มีไอ้คนที่สาม
อืม
นักการเมืองฝ่ายค้ำ นักการเมืองฝ่ายค้ำ นักการเมืองหนุ่ม อนาคตไม่ใกล้ไม่ไกล ของฝ่ายค้ำเนี่ย เขาบอกว่าไปรับงานไอ้เสี่ยสอเนี่ย รับงานรับกล้วยหรือเปล่าไม่รู้นะ
มีตัวย่อไหม
ไม่บอกอ่ะ เขาบอกว่าไปรับงานไอ้เสี่ยสอเนี่ย
<laughs>
มาถล่มไอ้สแกมเมอร์
อ่ะพอจะรู้ละใคร
เออแล้วถล่มอยู่คนเดียวอ่ะ
ครับ
ไม่ไม่ทิ่มตรงๆไปยังนายกรัฐมนตรีอนุทิน
อืม
เขาบอกว่าเสี่ยสอเนี่ยน่าจะให้งานไอ้นักการเมือง อนาคตไกลของพรรค พรรคฝ่ายค้ำเนี่ย ถล่มเรื่องสแกมเมอร์ถล่มถล่มถล่ม นะ
ครับ
ถล่มอยู่คนเดียวอ่ะเราก็รู้นะถล่มใครอ่ะ เขาบอกไอ้นักการเมืองนี้ตอนนี้อิ่มหมีพีมันมากเลย
อืม
รับรับงานจากเสี่ยสอ ถล่มเรื่องสแกมเมอร์ถล่มไอ้ฝ่ายเนี้ยกลุ่มกวนไอ้ในบอใบไม้ไอ้ทอธงเนี่ย โดยมีไอ้ไอ้นักการเมืองอนาคตไม่ใกล้ไม่ไกลของฝ่ายค้ำเนี่ย รับงานมารับงานจากเสี่ยสอ ก็ถล่มอยู่ไม่ถล่มนายกตรงๆสุดท้ายภาพมันก็เลยเป็นตัวกระตุ้นให้ภาพไอ้ชุดเนี้ยออกมา เคลียร์นะ
อืม
เออเนี่ยมันก็มีมันก็มีเนี่ยคือจากพวกกันเนี่ยเอาเอาง่ายๆว่าพวกกันตอนหลังแตกกันกันแล้วกันเก่ง
ครับ
เพราะว่าเพราะว่าตอนหลังเนี่ยในบอเนี่ยมาแรงเหลือเกิน ทำโน่นทำนี่ จะซื้อโน่นจะซื้อนี่จะฮุบกิจการนั้นจะฮุบกิจการนี้ มันก็เลยไปขวางทางเสี่ยสอเขาอะนะ
ครับ
ไปขวางทางเสี่ยสอก็เกิดรายการหมั่นไส้ เขาก็เลยบอกมองว่าไอ้เสี่ยสอเนี่ยน่าจะ โยนงานให้ไอ้นักการเมืองหนุ่มฝ่ายค้ำเนี่ยไปทิมไอ้สแกมเมอร์เนี่ย เนี่ยทิมกันไปทิมกันมาผลมันก็เลยออกมาอย่างเงี้ย
อืม
เขาพรรคพวกผมก็บอกว่าเฮ้ย บอกไอ้นักการเมืองหนุ่มฝ่ายค้ำเนี่ยเฮ้ย มึงตั้งหน้าตั้งตาอภิปรายเรื่องพลังงานบ้างดิ เรื่องไฟฟ้าบ้าง อย่าลุยแต่เรื่องสแกมเมอร์เห็นพรรคพวกตัวเองก็ถล่มเรื่องซื้อไฟไม่เหรอ ซื้อไฟสะอาด สามพันห้าร้อย เมกะวัตต์อยู่ไม่เหรอพรรคพวกตัวเองถล่มอยู่อ่ะ เอาตัวเองเนี่ยพูด สักทีดิถล่มมั่งเรื่อง เรื่องสัญญาซื้อขายไฟในอดีตอ่ะ
ครับ
นะเออบอกไอ้คนเนี้ยไอ้นักการเมืองหนุ่มๆอนาคตไม่ใกล้ไม่ไกลเนี่ยออกมาถล่มเรื่องตั้งหน้าตั้งตาถล่มเรื่องไฟฟ้าบ้าง สัญญาซื้อขายไฟในอดีตสัญญา ซื้อขายไฟปัจจุบัน นะอย่าไปมุ่งอากามุ่งเรื่องสแกมเมอร์ก็ไม่ว่ากันหรอก แต่บอกไปถึงไอ้นักการเมืองฝ่ายค้ำเนี่ยให้มันถล่มเรื่องเรื่องอะไรนะ เรื่องพลังงานบ้าง เรื่องสัญญาซื้อขายไฟตั้งแต่ยุครัฐบาลพลเอกประยุทธ์มาด้วย ใครได้ไปเยอะๆอ้าว ถล่มหน่อยสิ วันก่อนก็เห็นพรรคพวกเขาแหละถล่มดักคออนุทินว่าอย่าไปเซ็นซื้อขายไฟอะไรอะไฟฟ้าชุมชน โซล่าฟาร์มอะไร สามพันห้าร้อย เมกะวัตต์อะ พูดกันนะไอ้ไอ้ไอ้พรรคเดียวอะไรออกมาถล่มแต่ว่าตัวเองเงียบเงียบเลยไม่พูดถึงเลย
อืม อ่ะสายหลุด
ค่ะ
อ่ะสตางค์
ตัวละคร
พอจะสรุปไหวไหม
ตัวละครเยอะมากค่ะ มีทั้งนายบอ นายทอ เสี่ยสอ แล้วก็มีนักการเมืองฝ่ายค้ำนะคะ คือตอนนี้คุณพยัคฆ์น้อยกำลังเล่าให้ฟังนะคะว่ามีกลุ่มของนายบอใบไม้ แล้วก็นายทอทง ซึ่งก็เป็นกลุ่มกวนเดียวกัน แล้วก็มีอีกกลุ่มหนึ่งค่ะ ก็คือกลุ่มของเสี่ยสอ เสี่ยสอเนี่ยมีอดีตปลัดกระทรวงสองคน แล้วก็มีปลัดกระทรวงปัจจุบันนะคะ ที่กำลังดำรงตำแหน่งอยู่อีกหนึ่งคน ก็เท่ากับว่ามีแก๊งอยู่สามคน แล้วก็มีอีกกลุ่มหนึ่งก็คือนักการเมืองฝ่ายค้ำค่ะ ที่คุณพยัคฆ์น้อยบอกว่าไปรับงานจากเสี่ยสอนะคะ ให้มาถล่มเรื่องของสแกมเมอร์ อันนี้ก็เป็นตัวละครคร่าวๆนะคะ ในเรื่องนี้ค่ะ
อืม อ่ะแล้วเราจะยังไงต่อดีเนี่ยยังติดต่อไม่ได้เลยเป็นอะไรหรือเปล่าพยัคฆ์น้อยเป็นอะไรหรือเปล่า
หุยจู่ๆก็สายหลุดไปเลยใช่ไหมคะ
อ่ะ งั้นเดี๋ยวสตางค์ไปไปย้อนหน่อย เมื่อวานไอ้การปล่อยกันไปปล่อยกันมาเนี่ยมันก็สะท้อนถึงรอยร้าวในรัฐบาล
ค่ะ ค่ะ
อ่ะไปย้อนหน่อยเกี่ยวกับเรื่องการแถลงยึดทรัพย์เมื่อวาน
ก็คือเมื่อวานนี้ทางด้านคณะกรรมการธุรกรรมนะคะ ได้มีมติยึดและอายัดทรัพย์สินของขบวนการอาชญากรรมทางเทคโนโลยีค่ะ โดยเฉพาะกลุ่มสแกมเมอร์และไฮบริดสแกมข้ามชาติ รวมทั้งหมด สองร้อยแปดสิบเก้า รายการนะคะ สูงสุดมูลค่าค่ะ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยหกสิบห้า ล้านบาท ซึ่งอย่างที่ทราบกันดีว่าหนึ่งในคดีสำคัญก็คือนายเบนสมิธและแตงไทยที่ถูกยึดทรัพย์สูงสุด เก้าพัน ล้านบาทค่ะ
อ่ะพยักน้อยกลับมาแล้วนะครับ คุณพยักน้อยต่อเลยครับเมื่อกี้ใจหายเลยครับไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
เออเมื่อกี้มันไปถึงไหนแล้วขาดแค่ตรงไหน ทบทวนนิดนึงผมโทษที
เมื่อกี้ก็คุณพยักน้อยก็พยายามจะฉายภาพให้เห็นว่ามันมีความ มันมีรอยร้าวอยู่แล้วก็เสี่ยสอเนี่ย
ครับ
ก็ไปให้ไอ้นักการเมืองคนนี้ ไปขยี้เกี่ยวกับเรื่องสแกมเมอร์ครับ
ครับ ครับ ก็นี่แหละก็อย่างที่ผมบอกเขาเขาก็สงสัยว่าเนี่ยเสี่ยสอเนี่ยก็ให้ไอ้นักการเมืองหนุ่มอนาคตไม่ใกล้ไม่ไกลเนี่ยขยี้เรื่องสแกมเมอร์ขยี้อยู่คนสองคน ไม่ทิมตรงๆนายกอนุทินไม่กล้าทิมนายกอนุทินว่างั้นเถอะ
ครับ
นะครับมีผลประโยชน์หรือเปล่าไม่รู้จะได้รับกล้วยจนอิ่มหมีพีมันหรือเปล่าไม่รู้แต่ เขาก็เรียกร้องว่าให้ให้นักการเมืองหนุ่มอนาคตไกลเนี่ย สืบสาวราวเรื่องนะครับ ถล่มโครงการเก่าๆมั่งไอ้เรื่องสัญญาซื้อขายไฟฟ้าในอดีตอ่ะ ตั้งแต่ยุคพลเอกประยุทธ์อ่ะ
อืม
นะ แซะโครงการนี้มั่งวันก่อนเนี่ยพรรคพวกตัวเองอ่ะสสพรรคเดียวกันเนี่ยยังถล่มดักคอนายกอนุทินอยู่เลยเรื่องไอ้ไฟฟ้า สามพันห้าร้อย เมกะวัตต์อ่ะไฟฟ้าชุมชนอะไรที่เขาจะเตรียมจะเซ็นหรือยังไม่เซ็นกันเนี่ย
ครับ
ก็พรรคพวกตัวเองก็สนใจเรื่องพวกนี้อยู่แล้วนี่เรื่องไฟฟ้าเนี่ย ก็ขอให้นักการเมืองหนุ่มคนนี้ออกมาถล่มเรื่องไฟฟ้ามั่ง นะครับไม่ใช่ไป ก็เรื่องสแกมเมอร์กับสแกมเมอร์ไปเถอะ นะครับก็ไม่เป็นไรหรอก
อืม
ถ้ามันจริงก็ว่ากันไปนะครับแต่คุณเนี่ยอยู่ในข่ายผู้ต้องสงสัยว่าจะรับงานเสี่ยสอมาถล่มเขาโดยไม่แตะเรื่องพลังงานเรื่องไฟฟ้าทั้งอดีตและปัจจุบันของเสี่ยสอ คุณมีอะไรหรือเปล่า
อืม
นี่ผมตั้งคำถามนะแล้วที่ผ่านมาเนี่ยคุณก็พยายามจะจ้องจะ
ครับ
เอาเอาง่ายๆนะถ้าเราจำได้เนี่ยภาพ นายกทักษิณอดีตนายกทักษิณเนี่ยหลุดอยู่ภาพนึงจำได้ไหมเก่งที่ไปนั่งอยู่เกสรพลาซ่าเนี่ย
จำได้จำได้
ภาพนั้นเนี่ยมันกับภาพเมื่อวานภาพวันนี้มันต่างกันยังไงอ่ะ
อืม
ก็ต่างกันแสดงว่า เขาเพิ่งเจอกันหรือเปล่าแล้วไปเจอกันที่อย่างนั้นเนี่ย
ครับ
เหมือนเหมือนเพิ่งมาเจอกันน่ะ เจอในที่แบบสาธารณะน่ะเก่ง เจอในห้างเงี้ย นะแล้วไอ้ไอ้ภาพหมู่ที่เราเห็นเนี่ย ไม่เห็นมีคุณทักษิณสักรูปไงมีเปล่า
ไม่มี
ก็แสดงว่าที่เขามารู้จักคุณทักษิณที่หลังหรือเปล่า คิดว่าอย่างคิดว่าอย่างนั้นไหม
อืม เป็นไปได้
โอ้โหคิด รู้จักนายกอนุทินตั้งเป็นสิบปีมาแล้วหรือเปล่าอ่ะอย่างเงี้ย
อืม
รู้จักกับพลเอกที่ผมว่าเนี่ยโอ้โหตั้งแต่หนุ่มท่านยังหนุ่มๆอยู่เลยน่ะ
ครับ
เป็นไปได้ไหม
ไปได้
ไอ้ที่ไอ้ที่กรณีคุณทักษิณเนี่ยเห็นคุณขยี้จังเลยเข้าไปเจอกันเกสรภาพ เห็นไหมล่ะมีภาพอยู่ภาพหนึ่งอ่ะ
อืม
คุณทักษิณไปนั่งอยู่ในเกสรมี ใครต่อใครด้วยเนี่ยโอ้โหคุณมาเอามาขยี้ใหญ่เลยไอ้แล้วอย่างนี้ขยี้ไหมเนี่ยขยี้นายกไหมเนี่ย ไอ้นักการเมืองฝ่ายค้ำเนี่ย ขยี้หน่อยขยี้เรื่องไฟฟ้าหน่อยเอางี้กันแล้วกัน นะ เท้ง ณัฐพงศ์บอกให้ไอ้นักการเมืองหนุ่มของคุณเนี่ย ขยี้เรื่องไฟฟ้าในอดีตและปัจจุบันหน่อย ของเสี่ยสอเขาเนี่ย
จบหรือยังมันจะลามต่อไหมเนี่ยไอ้ซัดกันไปซัดกันมาของชนชั้นนำในเครือข่ายอำนาจเนี่ยครับหรือว่ามันจะมีภาคสองต่อ
นะครับ ผมผมว่ามันก็อาจจะยังไม่จบหรอก
อืม
นะครับก็แล้วแต่ใครมีเก็บของดีไว้เนี่ยนะครับถ้าไม่ไปเล่นกันลุกลามใหญ่โตเนี่ยนะมันผมว่ามันก็ยังไม่ไม่นั่นหรอกมันก็ต้องดูที่ปปงเนี่ย ซึ่งเขาตั้งข้อสงสัยว่าปปงเนี่ยเอาจริงหรือเปล่า จะสืบทรัพย์สืบอะไรไปถึงไหน นะครับจะสืบทรัพย์สืบอะไรไปถึงไหน นะครับ ก็ที่ที่ยึดอายัดมาเนี่ยเอาจริงหรือเปล่าหรือว่าสุดท้ายแล้วเดี๋ยวก็ปล่อย ก็ต้องดูที่ปปง แต่ถ้าแต่ถ้าไอ้เงินที่ว่าเนี่ยหมื่นกว่าล้านเนี่ยนะ
ครับ
โดยเฉพาะถ้ามันผิดจริงเนี่ยมันก็กระเทือนเยอะนะกระเทือนบางพรรคการเมืองด้วยเก่ง ชัดเจนเลยเที่ยวหน้าเนี่ย บางพรรคการเมืองอาจจะมีปัญหาเรื่องกระสุนดินดำอ่ะ
ครับ อันนี้คือ
เพราะ
คือพรรคน้องใหม่ไฟแรงใช่ไหมที่จะกระเทือน
เออ เขาก็ว่าอย่างนั้นนะเพราะว่าเขาเขาจะมาเป็นสปอนเซอร์ให้พรรคการเมือง แต่ถ้าเขาโดนยึดจริงๆนะแล้วเขาดูแลทรัพย์มันมาโดยไม่ชอบจริงๆเนี่ยโดนยึดเข้าไปเนี่ยก็มีปัญหา
อ้าวเขาเห็นเห็นว่าเขาก็อุตส่าห์มาร่วมหัวจมท้ายกับรัฐบาลอนุทินไม่ใช่เหรอเขาเขาจะหักกันอย่างนี้เลยเหรอ
ก็ถึงเวลาก็คนละส่วนมันไม่ได้หักกับคุณอนุทินเนี่ยผมก็บอกแล้วมันหักกับไอ้เสี่ยสอเขาอะ
ครับ
ใช่ไหมต้นเรื่องมันมาจากคนรวยเนี่ย มันมันกระทบกระทั่งกันเก่ง
อืม
บริวารก็เลยต้อง อยู่ฝั่งไหนก็ต้อง หนุนฝั่งนั้นน่ะเก่งเอาง่ายๆ อนุทินเนี่ย ก็เหมือนก็เหมือนจะตรงกลางนั่นแหละ
ครับ
นะครับแต่ก็ มันพอภาพออกมานี่มันก็ไม่ใช่เรื่องดีแหละทั้งคุณอนุทินทั้งคุณอะไรเนี่ยรัฐมนตรีคลังเนี่ย
คุณเอกนิติ
เออแล้วไปเห็นก็ว่าไปเจอกันตั้งหลายหนน่ะ
ครับ
นะครับผมก็ผมก็ไม่อยากจะไปปรักปรำใครนะนะครับแล้วผมดูภาพเนี่ยก็มันก็เก่าจริงๆอ่ะนะภาพเนี่ยมันหลายปีจริงๆเนี่ยและช่วงเวลา ที่มีภาพเนี่ยก็คงช่วงนั้นไอ้ call center scammer มันยังไม่ดังเท่าไหร่หรอกมันยังไม่ระบาดหนักขนาดเหมือน สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะ ผมดูจากภาพนะ แล้วก็ไม่แปลกอะไรที่คนรวยเขาจะรู้จักกัน นะครับ คนรวยจะรู้จักกันเนี่ยผมว่าไม่ไม่ได้แปลกอะไร นะครับ
แต่แต่ประเด็นที่มันน่ากลัวคือว่าถ้าเกิดว่าไอ้ที่มันยึด ทรัพย์เนี่ยแล้วเป็นเงินสแกมเมอร์จริงเนี่ยเท่ากับว่ามันเหมือนว่ามันจะแทรกซึมมา มางาบรัฐบาลเลยหรือเปล่าฮะคุณพยัคฆ์น้อยครับ
ก็ถูกตอนนี้ตอนนี้ไอ้ปปงเนี่ยเขาพยายามที่จะไปไปดูตรงอะไรอะตลาดหลักทรัพย์ไง
ครับ
นะครับเพราะอย่างที่เราทราบเนี่ยเงินมันไปซื้อที่ไหนอะซื้อหุ้นบางจากเก่ง
อืม
มันมันไปซื้อหุ้นบางจากเยอะไงที่ผ่านมาเราก็ทราบกันอยู่
ครับ
ถูกไหมล่ะเออมัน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 น่าสงสัยว่าเออเงินมาจากไหนผมเนี่ยตอนแรกผมทราบนะว่าตอนแรกเนี่ยเขาก็คุยให้ผมฟังผมก็ฟังหูไว้หูนะเขาบอกว่าเงินมาจากตะวันออกกลาง ไอ้ที่มาซื้อบางจงบางจากอะไรเนี่ย
อืม
ผมได้ยินมาแรกๆนะ
แสดงว่าได้ยินมานานแล้วใช่ไหมก่อนหน้านี้สักพัก
ก็ก็ก็ผมว่าไม่ต่ำกว่าครึ่งปีอ่ะเก่ง
อ่าแสดงว่าคุณพยัคฆ์น้อยก็ได้ข่าวมาตั้งแต่ครึ่งปีที่แล้วแล้ว
ก็ ไม่ ไม่ทุกคนเขาก็พูดว่าเฮ้ยเงินมาจากไหนมาซื้อหุ้นบางจากอ่ะ
ครับ
เออเขาก็สงสัยกันว่าเงินมาจากไหนมามาซื้อหุ้นบางจากได้เยอะแยะขนาดเนี้ย นะครับมามาซื้อหุ้นบางจากได้เยอะขนาดเนี้ยตอนแรกก็ก็คนเขาก็พูดให้ฟังให้ผมฟังว่า มันเป็นเงินทุนมาจากตะวันออกกลาง อันนี้คนพูดให้ผมฟังนะผมก็ไม่ไม่เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างนะผมก็ฟังไว้นะ
อืม
ผมก็ไม่รู้นะ
ครับ
แต่ว่ามันจะเกี่ยวกับไอ้สแกมเมอร์เกี่ยวกับคอลเซ็นเตอร์หรือเปล่าเนี่ยก็ต้องเนี่ยแหละปปงก็ต้องไปเช็คเส้นทางการเงินเอากันละกัน นะครับ ก็อะไรล่ะปปงกลกลต
อืม
นะครับเพราะเพราะเงินเนี่ยถ้ามันเงินมันเงินไม่ดีแล้วมันไปไปไปหมุนอยู่ในตลาดทุนน่ะเก่ง
ครับ
นะครับไปหมุนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมันก็ไม่ถูกหรอกนะครับมันก็มันก็เสียหายอ่ะบ้านเรามันก็เสียหายอ่ะ นะครับจะใช่หรือไม่ใช่ผมไม่รู้ไงแต่ว่านี่แหละคุณรู้จักกันมานานแล้วไง นะครับไม่ใช่รู้จักกันปุ๊บปั๊บ นะครับก็ก็อยากให้ฝั่งที่ตรวจสอบตรวจสอบเป็นเรื่องที่ดีนะผมไม่ได้ว่าอะไรนะไอ้นักการเมืองฝ่ายค้ำเนี่ยการตรวจสอบเป็นเรื่องที่ดี นะแต่ว่าขอให้ตรวจสอบแบบเนี้ยอย่างที่ผมว่าเนี่ย เขาก็ตั้งข้อสงสัยคุณว่าคุณรับงานเสี่ยสอมาหรือเปล่า เพราะไอ้คนรวยสองกลุ่มเนี่ยมันตอนนี้มันแข่งกันไอ้ในบอมันจะมาแข่งกับเสี่ยสอเขาแทรกซึมไปทุก วงการว่าง่ายๆอ่ะเก่ง ก็ไอ้ในบอเนี่ยมาที่หลังเนี่ยแต่ว่า ช่วงปีสองปีเนี่ยมันจะเขาพยายามที่จะแทรกซึม ไปในหลายๆวงการน่ะธุรกิจนะ
ครับ
เออ มันก็เลยเจอเนี่ยเจอ เจอสกัดเนี่ยเอาง่ายๆลูกสกัดอ่ะ แล้วเสี่ยสอเขาก็มีเครือข่ายเขาเยอะ ถูกไหมล่ะ
ครับ
เครือข่ายของเสี่ยสอเสี่ยสออย่างที่ผมพูดไปมีสองอดีตปลัด กับหนึ่งปลัด
อืม
ที่ยังไม่เกษียณ
อ่ะงงไปกันใหญ่เลย
เนี่ย เออ เขาก็มีเครือข่ายเขาอะ
ครับ
ไอ้บอเนี่ยก็มีเครือข่ายนี่แหละพรรคการเมืองนี่แหละ ก็ปล่อยของไปปล่อยของกันมาก็หลังสุดก็คือภาพหลุดนี่แหละ นะโดยโดยมีไอ้นักการเมืองฝ่ายค้ำเนี่ยที่ก็บอกว่าตั้งข้อสงสัยว่าไอ้เนี่ยจะอิ่มหมีพีมัน
ใช่
จากเรื่องสแกมเมอร์
เออทุกวิกฤตมีคนได้ประโยชน์เสมอ
เออ มี นะครับมี
อืม
ก่อนหน้านี้ก็อย่างที่บอกอะคือคือซัดคุณทักษิณซัดไปซัดมามันไม่มีอะไรก็มีไปรูปเข้าไปนั่งอยู่ อยู่เกสรพลาซ่ารูปเดียวหรือเปล่า ใช่ไหมล่ะเราก็เห็นว่ามีรูปเดียวนี่
ครับ
ก็ไม่ก็ไม่ ก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นเพิ่งพามาแนะนำตัวหรือเปล่าเก่ง
อ่ะเรา
ผมคิดว่านะ
ครับ
เอออาจจะเพิ่งพามาแนะนำตัวกันก็ได้นะเก่งนะถูกไหมล่ะ
ครับ
ก็มันก็จะไปเจอที่เกสรเหรอ ถูกไหม ไปเจอกันในโรงแรมก็ได้ไปเจอกันที่บ้านพักก็ได้ถูกไหมล่ะ
อืม
เจอกันเจอกันที่ลับตาคนหน่อยก็ได้จะไปนั่งเจอทำไมในเกสรพลาซ่าในห้างอ่ะถูกไหมล่ะเหมือนกับเหมือนกับเพิ่งพากันมาแนะนำตัวถูกไหมเก่ง
อืม
ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ
ครับ
อันนั้นโอ้โหประโคมใหญ่โตเลยชัวร์แน่นอนเลย ต้องทักษิณต้องเกี่ยวกับ เกี่ยวหรือไม่เกี่ยวผมไม่รู้เหมือนอย่างกับที่นายกอนุทินพูดเนี่ยเขาไม่ได้เกี่ยวข้องคุณพลเอกท่านก็พูดแล้วเจอกัน คนถ่ายรูปห้าหกคนเนี่ยเอาพูดตรงๆนะเวลาไปเรียนไปสังสรรค์อะไรก็แล้วแต่มีคนถ่ายรูปหมู่นะบางคนเราก็ไม่รู้จักใครหรอกไม่ได้ไม่ได้สนิทกันหรอกเก่งเพื่อนของเพื่อนเนี่ย
ครับ
อันอันนี้ก็เข้าใจได้นะ ก็เข้าใจได้ว่าเป็นเพื่อนของเพื่อนเพื่อนของพวกอะไรเงี้ยเราเออเอามาถ่ายรูปไม่ได้สนิทชิดเชื้อกันก็ว่ากันไป
อ่ะ อืม อ่ะก็
นะครับ
เดี๋ยวดู step ต่อไปแล้วกันว่าความเคลื่อนไหวแต่ละฝ่ายมันก็จะสะท้อนสัญญาณได้
ครับ
อันนี้ประเด็นแรกประเด็นที่สองอ่ะต้องให้น้องสตางค์ถามเพราะว่าเป็นนักการเมืองดาวรุ่งที่สตางค์เขาก็จับตาดูอยู่ครับคนนี้ครับ
ค่ะสำหรับล่าสุดนะคะพรรคเป็นธรรมค่ะสั่งปลดฟ้าผ่าคุณกัณวีพ้นจากเลขาธิการพรรคคุณพยัคฆ์น้อยคะมันเกิดอะไรขึ้นคะ
ผมว่านะไม่ได้ปลดฟ้าผ่าหรอกนะจังมันช้าจังอ่ะปลดช้าจังอ่ะ
เออความรู้สึกช้านะ
ค่ะ
เออความรู้สึกช้าจังครับเขาเขายกสนับสนุนคุณอนุทินตั้งกี่เดือนแล้วเนี่ย
สามธันวาคมค่ะ
จะสามเดือน จะเสือนจะสามเดือนแล้วหรือเปล่าเนี่ย
อืม
นะ
ตั้งแต่อนุทินโหวตเป็นนายกอะนะเออ
มันผมว่า เออ ความรู้สึกช้ามากนะครับต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะความรู้สึกช้าแล้วก็
ครับ
แล้วก็อย่างที่เราทราบเนี่ยพรรคเป็นธรรมเนี่ยเขาก็เขาก็ได้สสมาคนเดียว
คือคุณกนวีนี่แหละ
เออคุณกัญญวีสืบแสงนี่แหละเขาก็ได้สสอะไรล่ะบัญชีรายชื่อมาคนเดียว นะครับ แล้วที่ผ่านมาคุณกัญญวีก็เล่นเรื่องอะไรอะสิทธิมนุษยชนอะไรต่างๆนานานะค่อนข้างจะโลดโผนเรื่องเรื่องสิทธิมนุษยชนอะไรต่างๆเนี่ย นะครับคือคือผมดูวี่แววเลยนะดูท่าทางเลยนะไอ้พรรคเล็กเนี่ยอยู่ลำบากเก่ง
รอบหน้านะ ต้องเออ
เออรอบรอบหน้าเนี่ยผมเห็นหลายพรรคแล้วพรรคคนเดียวพรรคสองคนพรรคสิบคนยังอยู่ลำบากเลยเห็นไหมล่ะพรรคสุพรรณยังไปไม่ได้เลยเห็นไหมล่ะ
คุณท็อปวราวุธไปอยู่กับ
เออแล้วแล้วผมคิดว่าการที่คุณกนวีหักอะไรนะ
เสี่ยหนู
หักมติพรรคอะไรเนี่ยไปหนุนอนุทินเนี่ย ก็ไม่รู้คุณคุณกนวีคิดอะไรอยู่คิดจะไปอยู่ภูมิใจไทยหรือเปล่า
เออ
ก็ไม่รู้นะ
อืมค่ะ
คิดคิดจะไปอยู่ภูมิใจไทย แล้วจะไปอยู่ตรงไหนของภูมิใจไทยผมยังนึกไม่ออกเลยนะเก่งเพราะคุณกันกนวีเนี่ยมาจากอะไรสสบัญชีรายชื่อ
ครับ
คราวที่แล้วเนี่ย แล้วแล้วถ้าไปเนี่ยบัญชีรายชื่อ คุณกนวีจะอยู่อันดับเท่าไหร่เก่ง ของภูมิใจไทยเนี่ยคุณคิดดูกันแล้วกัน
อันอันนี้เราก็ไม่รู้นะ เพราะว่าเห็นมีข่าวว่าเขาอาจจะไปตั้งพรรคใหม่ของเขาด้วย ไม่รู้จะไปไหวหรือเปล่า
ไม่ไม่ work หรอก
ครับ
ผมพูดตรงๆนะอยู่ที่นี่ดีกว่าถ้าจะอยู่นะอยู่เป็นธรรมดีกว่าอยู่พรรคเป็นธรรมดีกว่ายังจะ work กว่าเลย
โอ้เขาไล่แล้วครับ
ก็เขาปลดเฉยๆไม่เหรอ
เขาเขาปลดเสร็จหัวหน้าพรรคลาออกก็ต้องเลือกกรรมการบริหารใหม่
ค่ะ
ก็ก็เลือกไปคุณกนวีก็
ชุดใหม่ขึ้นมา
มาเป็นหัวหน้าพรรคเลย มันไปไม่รอดหรอกพรรคเล็กๆกับเก่งผมดูแล้วนะพรรคคนสองคนเนี่ยอยู่ลำบาก
ครับ
ถ้าถ้าไม่มีทุนด้วยนะ ไม่มีทุนด้วยนะผมว่าอยู่ไปลำบากพรรคตั้งพรรคใหม่เนี่ยพูดได้แต่ว่ามันมันไปยาก
อืม
นะครับแล้วก็พูดตรงๆนะไม่อยากให้ประชาชนคนไทยเนี่ยไปสนับสนุนเลือกมาคนสองคนเนี่ยเสียเวลา ผมพูดอย่างนี้นะจะว่ายังไงก็ว่ามา
ครับ
เสียเสียเวลาอย่าไปหนุนพรรคคนสองคนเลย นะครับอย่าไปหนุนในพรรคคนสองคนเลยจะเลือกก็เลือกพรรคใหญ่ไปเลยเลือกคราวนี้ผิดพลาดจะเลือกคราวหน้าเปลี่ยนไหมน้องสตางค์ อย่าไปเลือกไอ้คนสองคนเลยไม่มีประโยชน์หรอก นะ
อืม
ไม่มีประโยชน์แล้วก็มาก็ไม่รู้มาอะไรอ่ะนะผมไม่ได้ว่านะไม่ได้มีคุณกันนาทีคนเดียวนะที่เป็นพรรคคนเดียวเนี่ย
ครับ
ผมไม่ค่อยเห็นด้วยเลยเลือกพรรคใหญ่ก็ตัดสินใจเลือกไปเลย ชอบพรรคไหนก็พรรคนั้น ผิดพลาดก็คราวหน้าก็อย่าไปเลือกอีก ไอ้พรรคเล็กพรรคน้อยพรรค อะไรเนี่ยอย่าไปอย่าไปสนใจอย่าไปไอ้นี่เลย คุณอยากจะเล่นการเมืองคุณไปอยู่พรรคใหญ่เขาดีกว่า นะ ผมว่าอย่างนั้นแหละคุณคุณไอ้อะไรอ่ะคุณนวีนี่กันนวีนี่มีทางเลือกเยอะแยะเลยที่จะไปอยู่พรรคใหญ่นะ
อืม
จริงๆนะอย่างน้อยเนี่ยประชาธิปัตย์ก็ได้พรรคส้มก็ได้เก่ง
ไป
ไปอยู่พรรค พรรคประชาชนผมว่าเขาไม่ปฏิเสธคุณกนวีนะ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ
ครับแต่ไม่ไม่รู้คิวที่เท่าไหร่ไงไปต่อคิวไม่รู้คิวที่เท่าไหร่
ฮะ ก็ลงเขตสิ ลงเขตไปเลย
ลงเขตนี้ก็จะไปไปทับกับคุณนี่สิคุณคุณรอมฎอน
ก็ลง ก็เออเขาบางเขตผมว่าบางเขตเขาตัวเขายังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคุณกนวีเนี่ยผมว่ามีทางเลือกไปพรรคใหญ่ๆเยอะนะแล้วไปทำพรรคเล็กเนี่ยผมว่ามันมันมันไม่อะไรหรอกผมไม่เห็นด้วยกับพรรคการเมืองแบบคนสองคนพรรค
ใช่ไหม
พรรคเล็กพรรคน้อย คนสองคนน่ะ นะ
อืม
แล้วก็มาพูดอะไรกันก็ไม่รู้นะผมไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยทำอะไรไม่ได้อะพรรคเล็กเนี่ย มันทำอะไรไม่ได้แล้วก็อยู่เพื่ออะไรก็ไม่รู้แล้วเดี๋ยวก็แหกมติพรรคเข้าไปหนุนคุณอนุทินเนี่ย เดี๋ยวจะให้เขาตั้งข้อสงสัยไหมล่ะ คุณคิดว่าเขาตั้งเขาสงสัยอะไรได้ไหม
เขาก็คงงงอะครับว่าเอ๊ะอะไรวะไม่ยังไม่ทันมีมติพรรคเลยไปโหวตให้อนุทิน
เออ ก็ต้องฟังมติพรรคไงแล้วพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาเขาขับเขาไล่ไอ้พวกนั้นไปตั้งนานแล้วนี่เพิ่งมา ปลด จำได้ไหมงูเห่าเพื่อไทยเขา
ค่ะ
เช็คบินไปตั้งนานแล้วนี่
อืม
ไอ้นี่เพิ่งมาฟ้าผ่าอะไรอ่ะช้าจังเลย
<laughs>
<laughs> คุณอนุทินเป็นนายกสักกี่เดือนแล้วเนี่ยสองเดือนสามเดือนแล้ว
ไม่ไม่เขาจะยุบสภาอยู่แล้ว
ช้าจัง คือคือถ้าผมนะผมเรียกประชุมพรรค ไล่ๆช่วงนั้นแหละแล้วปลดไปเลยพอคุณหนุนอนุทินก็ปลดไปเลย ไม่ได้รอมาสองเดือนสามเดือนนี่จะยุบสภาอยู่แล้ว
เออเราก็ต้องอ่านเกมเขานะเราก็ยังคิดเกมเขาไม่ออกนะทำไมเขาถึงมามาปลดช่วงนี้
ถูกไหมล่ะ เออ ก็ไปเลยไปก็ไปตั้งพรรคใหม่เลยอย่างที่ผมว่าเนี่ยถ้าไม่คุณไม่อยู่พรรคพรรคใหญ่ก็ไปตั้งพรรคพรรคเล็กพรรคใหม่เอาแต่ผมเชื่อว่ามันไปยากอ่ะ
ครับ
พรรคสุพรรณพรรคสุพรรณเขามีสิบคนเขายังไปไม่รอดเลยถูกไหมล่ะ พรรค
อ่า
ชาติไทยพัฒนาเนี่ยเขายังต้องมา อิงกับพรรคใหญ่เลยล่ะก็ยังเขายังเหนื่อยเลยอ่ะมันมีอีกหลายพรรคที่เหนื่อยๆอ่ะนะเก่งนะ และพรรคคนเดียวเนี่ยจะไปอะไรไปขายอะไรใครอ่ะ มันมันมันไม่รู้นะ
ครับ
ครับ
อ่ะก็เดี๋ยวรอตอนต่อไปวันนี้ขอบคุณคุณพยัคฆ์น้อยมากเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาคุยกันอีกรอบนึงนะครับวันนี้สวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ